ดาราสาวติดโควิดต้องให้ยาผ่านเส้นเลือดเสียงหายใจเหมือนซอมบี้ ซีซั่นนี้ไม่รอดอีกรายคลาวเดียจักรพันธ์ณอยุธยาประกาศแจ้งติดโควิด สิบเก้า จากหวานใจ ซึ่งก็ได้ทำการตรวจ เอ ที เค ผลขึ้นเป็นสองขีดแบบจางๆจนกระทั่งไป พี ซี อาร์ แล้วพบเชื้อโดยรักษาตัวแบบ home isolation และได้แยกห้องกันอยู่มีแม่บ้านคอยส่งข้าวส่งน้ำให้หน้าห้องและตรวจ เอ ที เค ทุกวัน โดยคลาวเดียโพสต์ ไอ จี แจ้งหลังจากที่พบเชื้อว่าให้แม่บ้านออกไป เหลือแค่เราสองคนในบ้านอาการคะเดียก็ ไข้ขึ้นเจ็บคอมาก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 นอกนั้นก็ปกติดีทำงานบ้านดูแลแฟนได้เต็มที่ค่ะก่อนหน้านี้คืออยู่บ้านตลอดค่ะ ออกไปแต่กายภาพแล้วก็กลับบ้านช่วงก่อนนี้ยังไม่ออกกองหรือเจอเพื่อนค่ะอยู่แต่กับบ้าน เลยไม่มีใครเสี่ยงสูงต่อเรายกเว้นแม่บ้านหวังว่าจะไม่ติดนะ ถัดจากวันที่เข้ารักษาคลาวเดียได้เล่าอาการของตนเองว่าเป็นกันหนักขึ้นขึ้นคเดียหายใจเหนื่อยหอบไอเยอะ หมดแรงคลื่นไส้ทานไม่ค่อยได้ส่วนแฟนเชื้อลงปอดได้สองวันแล้วค่ะคุณหมอเลยแนะนำให้มานอนทีรบ ให้ยาผ่านเส้นเลือดเช็คปอดตรวจเลือดทุกวันค่ะเขียวกลายเป็นเหลืองและแฮชแท็กโควิด ล่าสุดคลาวเดียได้โพสต์ ไอ จี Story อัปเดตอาการเขียนข้อความบอกว่าดีขึ้นมาหน่อยนึง ยังคงต้องสังเกตอาการใกล้ชิดส่วนของแฟนยังหนักและน่าเป็นห่วงมากอยู่อีกอย่างน้อยห้าวันงาบดริปยาเข้าเส้นประจำวันเสียงหายใจเหมือนซอมบี้เลย